เยตุ๊ดแม่เยตุ๊ดได้ไหม คือนอนสบายว่ะ นอนสบายเลย นอนสบายเลย เตรียมพุ่งเตรียมพุ่ง วาย แย่ตูด ไอ้แย่ตูด ไอ้แม่แย่ตูดได้ป่ะแม่แย่ตูด โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โชว์พุงโชว์พุง โชว์พุงหน่อยโชว์พุงหน่อย โชว์พุงแม่หน่อย โชว์พุงหน่อยครับ แย่ตูดเปาดีกว่าวะ แม่แย่ตูดเปาดีกว่าแย่ตูดเปาแย่ตูดเปา ใครขึ้นไปตามแม่ ใครขึ้นไปตามแม่ ขึ้นไปตามแม่ไง ตุ้ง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 วายมาหาวใส่กันได้ไง